ห้า อันดับโครงการโซลาร์ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เปิดดำเนินการแล้ว อันดับ ห้า เฉียงเกอร์ Desert Solar Park สาธารณรัฐประชาชนจีน กำแพงเมืองจีนแห่งโซลาร์เซลล์ กำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์โดยประมาณ ตั้งอยู่ในทะเลทรายเชเกอร์ เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ย เป็นหนึ่งในโครงการยุคแรก ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจีน ในการสร้างโซลาร์ฟาร์มขนาดมหึมา อันดับ สี่ พาฟกาดาโซลาร์พาร์ค สาธารณรัฐอินเดีย กำลังการผลิตติดตั้ง สองพันห้าสิบ เมกะวัตต์โดยประมาณ โครงการขนาดมหึมาของอินเดีย ตั้งอยู่ในรัฐกรนาฎกะ มีความโดดเด่นไม่เพียงแค่ขนาด แต่ยังรวมถึงโมเดลทางธุรกิจที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่น โดยการเช่าที่ดินจากเกษตรกรในพื้นที่กว่า สองพันสามร้อย ราย แทนการเวนคืนที่ดิน ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงจากการเช่าที่ดิน อันดับ สาม บลาลาโซลาร์พาร์ค สาธารณรัฐอินเดีย กำลังการผลิตติดตั้ง สองพันสองร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์โดยประมาณ โซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ที่สุดของอินเดีย ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบลาลาโชทปุระ รัฐราชสถาน ซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ โครงการนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์มากกว่า สิบ ล้านแผง ตั้งอยู่ในใจกลางทะเลทรายทาที่มีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบแปด องศาเซลเซียส อันดับ สอง โกมุตวัตถุมิเรนโซลาร์คอมเพล็กซ์ สาธารณรัฐประชาชนจีน กำลังการผลิตติดตั้ง สามพัน เมกะวัตต์โดยประมาณ ตั้งอยู่บนที่ราบสูงทิเบตอันกว้างใหญ่ในมณฑลชิงไห่ ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางในทะเลทรายโกบี โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาลจีน ในการสร้างฐานพลังงานสะอาดขนาดใหญ่ในพื้นที่ทะเลทรายทางตะวันตกของประเทศ อันดับ หนึ่ง โมฮัมเหม็ด บิน ลาซิด อัลมักทูม โซลาร์พาร์ค สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กำลังการผลิตติดตั้ง สามพันแปดร้อยหกสิบ เมกะวัตต์โดยประมาณ โครงการนี้คือเพชรยอดมงกุฎแห่งพลังงานสะอาดของตะวันออกกลาง ตั้งอยู่ในทะเลทรายของดูไบ เป็นโครงการที่โดดเด่นอย่างยิ่ง ด้วยการใช้เทคโนโลยีผลิตไฟฟ้า สอง รูปแบบหลักคือ หนึ่ง เซลล์แสงอาทิตย์ แผงโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่ติดตั้งระบบแกนหมุนเดี่ยว เพื่อหันหน้าตามแผงตามดวงอาทิตย์ตลอดทั้งวัน พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์แบบรวมศูนย์ที่มีหอคอย Concentrated Solar Power ที่สูงที่สุดในโลก สูงถึง สองร้อยหกสิบ เมตร เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี ซี เอส พี ที่สามารถเก็บพลังงานความร้อนในเกลือหลอมเหลว เพื่อผลิตไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีเป้าหมายในอนาคตที่จะขยายกำลังการผลิตให้สูงถึง เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันสามสิบ มาร่วมแชร์ไอเดียและประสบการณ์ของคุณ กดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ที่ดูสนุกจากเรา เพื่อนพลังงาน สวัสดีครับ